วันนี้จะมาสอนทำส้มตำผลไม้แอปเปิลกันนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ก็เตรียมอุปกรณ์ก็มีพริกนะคะ 7 เม็ดนะคะ กระเทียม 5-6 อันนะคะ ก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำให้ซั่วๆเนาะ วันนี้ตำอร่อย แล้วก็ตำไปเลยให้ละเอียดนะคะ นี่ตำพริกกระเทียมให้ละเอียดเลย พอละเอียดเสร็จแล้วเราก็ใส่นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาว 3 ลูกนะคะ ใส่ไปเลยนัวๆนะคะ
Bass in your face.
แล้วเราก็เตรียมด้วยแอปเปิลนะคะ ที่เราเตรียมกันไว้ แล้วก็ใส่มะเขือกัน เอาให้มันเลิศๆไปเลยค่ะ ตำกันนัวๆยั่วๆกัน วันนี้เราจะตำส้มตำ ตำแอปเปิลค่ะ ก็สำหรับคนที่ชอบทานปลาร้านะคะ ของนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ 3 ช้อนค่ะ นะคะ ชอบความเข้มข้นก็ใส่เยอะหน่อย ชอบรสชาติน้อยๆก็ใส่แค่ช้อนเดียวเนาะ แต่นี่สำหรับแนนนะคะ ชอบ 3 ช้อนไปเลยค่ะ อร่อยมากนะคะ
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
ตำให้นัวๆไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เปรี้ยวนะคะ ก็ใส่มะนาวเพิ่มไปอีกนะคะ ให้มันเปรี้ยวจี๊ดถึงใจนะคะ เผ็ดนะคะ เผ็ดเปรี้ยวแซ่บในรสชาตินี้เลยค่ะ ส้มตำแอปเปิล